ช่วงประวัติศาสตร์แห่งไดโทคุ ในประวัติศาสตร์ไรเดอร์ที่ร่างสุดยอดของไรเดอร์พระรอง มาทีหลังร่างสุดยอดของไรเดอร์พระเอกดังเช่น ไคคูนร่างโชกุนสีดำมาทีหลังกิสไนน์นั้น นี่ไม่ใช่เป็นครั้งแรกหรอกนะ ปกติร่างสุดยอดของพระรองมักจะมาก่อนร่างสุดยอดของพระเอกใช่ไหมเหมือนเป็นการสร้าง Impact ให้กับคนดูจากฝั่งพระรองก่อน และค่อยไต่ระดับไป Impact กับฝั่งพระเอกอะไรอย่างนี้ แต่ก็จะมีบางครั้งบางคราวไม่บ่อยนักที่ในซีรีส์ร่างสุดยอดของไรเดอร์พระรองมักจะมาทีหลังร่างสุดยอดของพระเอกไปตั้งหลายตอน ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมต้องมาทีหลังพระเอก ก็มีหลายเหตุผลหลายปัจจัยอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมบางตัวถึงต้องมาทีหลัง งั้นเราไปท่องประวัติศาสตร์กันเลยดีกว่าครับ ว่าจะมีไรเดอร์พระรองคนไหนที่เปิดตัวร่างสุดยอดมาทีหลังพระเอกกันบ้าง เชิญไปรับชมประวัติศาสตร์แห่งไดโทคุเสนอตอนรวมร่างสุดยอดของพระรองที่มาทีหลังพระเอกในประวัติศาสตร์ไรเดอร์ ลำดับที่1 มาสค์ไรเดอร์เซโรนอสเซโรฟอร์ม มาสค์ไรเดอร์เซโรนอสเซโรฟอร์มร่างสุดยอดสีแดงชาติที่สกุระอิยูโตะพระรองประจำซีรีส์มาสค์ไรเดอร์เดนโอแปลงร่างโดยการใช้เรดเซโรนอสการ์ดติดตั้งเข้ากับเซโรนอสเบลโดยร่างเซโรฟอร์มจะปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์เดนโอในตอนที่ 40 มาหลังจากที่เรทาโร่ได้ร่างไรเนอร์ฟอร์มไปในตอนที่ 36 ที่ห่างไปตั้ง 5 ตอน รูปร่างหน้าตาจะเหมือนกับร่างหลักอย่างอัลแทร์ฟอร์มทุกประการ เรียกได้ว่าเป็นอัลแทร์ฟอร์มเวอร์ชันอัปเกรดดีๆนี่เอง แค่เปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีแดงขึ้นสนิมบวกเพิ่มพลังไปด้วยก็เป็นร่างใหม่ได้แล้ว มีอาวุธคู่กายนั่นก็คือเดเนบริกบัสเตอร์ที่แปลสภาพมาจากเดเนฟอิมจินคู่หูสุดซีปึกของยูโตะเอาไว้ใช้สาดกระสุนแบบดุดันไม่เกรงใจใคร และปล่อยท่าไม้ตายที่มีชื่อว่าบัสเตอร์โนวาถึงจะดูเหมือนเป็นร่างอัพธรรมดาธรรมดา แต่ตอนใช้เรสเซโรนอสการ์ดใบแรกแปลงเป็นร่างนี้เป็นครั้งแรก ก็ต้องแลกมากับความทรงจำของเขาที่มีต่อคนรอบข้าง เพื่อเป็นตัวกระตุ้นให้อัลแทร์ฟอร์มขึ้นสนิมไปเป็นสีแดงอย่างเซโรฟอร์ม เดิมทีตอนใช้เซโรนอสการ์ดปกติ คนรอบข้างก็จะลืมเขาแย่แล้ว พอใช้การ์ดแดงต้องมาลืมคนรอบข้างกลับอีก แต่พอจบเหตุการณ์ทั้งหมดในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์เดนโอไป ดูเหมือนผลข้างเคียงนี้จะไม่กระทบอะไรกับยูโตะอีกต่อไปแล้ว แถมเซโรนอสการ์ดที่เดิมทีมีอยู่อย่างจำกัดต้องไปเติมเข้ามา แต่ตอนนี้มีอยู่อย่างไม่จำกัดซะงั้น ตูพลาดอะไรไปเนี่ย แต่ก็ช่างหัวเรื่องยุ่งยากนั่นเถอะไปดูตอนต่อไปดีกว่า ลำดับที่2มาสค์ไรเดอร์ไลซิ่งอิกซา โหมดที่แข็งแกร่งที่สุดของอิกซาที่พัฒนาขึ้นมาโดยองค์กรฟ้าครามสดใส เพื่อเอาไว้ใช้ต่อกรกับแฟงไกอาที่กำลังแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น คนแปลงร่างเป็นอิกซามีอยู่หลายคน แต่คนที่ปลดล็อกโหมดนี้ได้เป็นคนแรกนั่นก็คือนาโกเคสุเกะพระรองจริงหรือเปล่าเนี่ย ประจำซีรีส์มอสไรเดอร์คิบะนั่นเอง และอีกคนที่แปลงร่างเป็นโหมดเลซี่อิกซาได้เป็นคนที่สองนั่นก็คือเอริทาเตะเคนโกะเพื่อนซี้ของวาตารุพระเอกของเรื่อง การที่จะปลดล็อกร่างนี้ได้จำเป็นต้องใช้มือถืออิกซาไลเซอร์ที่ต้องหยิบออกมาจากตรงส่วนปากของหน้ากากและกดรหัส 193 เพื่อแปลงร่างเป็น Rising อิกซาแถมอิกซาไลเซอร์ยังสามารถนำไปใช้เป็นโหมดปืน เพื่อทำการยิงสนับสนุนคอมโบกับดาบอิกซาคาลิเบอร์ได้อีกด้วย และมีเอาไว้ใช้ปล่อยกระสุนไม้ตายที่มีชื่อว่า Final Rising Burst ยิงทีเดียวแฟงไกอาถึงกับแหลก ขนาดคนยิงยังกระเด็นไปเลยเพราะแรงจริง โดยร่าง Rising อิกซานั้นปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์มอสไรเดอร์คิบะตอนที่ 27 หรือมาตอนกลางเรื่อง ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาปกติ ที่พระรองจะเปิดตัวร่างสุดยอดออกมาก่อนพระเอกอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่กับซีรีส์นี้ เพราะพระเอกของเรื่องอย่างมอสไรเดอร์คิบะดันเปิดตัวร่างสุดยอดอย่างเอเพอร์ฟอร์ไปก่อนแล้วในซีรีส์ตอนที่ 24 หรือเมื่อ 3-4 ตอนที่แล้วนี่เอง ปกติร่างสุดยอดพระเอกมักจะเปิดตัวในช่วงกลางเรื่องถึงท้ายเรื่อง แต่นี่ยังไม่ถึงกลางเรื่องเลย ก็เปิดตัวร่างสุดยอดไปก่อนซะแล้ว Rising อิกซาเลยติ่งมาอยู่ในคลิปนี้ไปโดยปริยาย เพราะมาทีหลังร่างสุดยอดพระเอกที่เปิดตัวออกมาเร็วเกิน ลำดับที่ 3 Mask Rider Accel Trial ร่างสุดยอดของ Accel ที่แปลงร่างโดยเทโรอิริวตำรวจพ่อบ้านใจกล้าแห่งเมืองฟูโตะพระรองประจำซีรีส์ Mask Rider Double ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ตอนที่ 36 มาหลังจากดับเบิลได้ร่าง Extreme ในตอนที่ 32 ทิ้งห่างไปแค่ 5 ตอนก็ไม่นานเท่าไหร่ แปลงร่างโดยการใช้ Trial Memory ที่ได้มาจากชลาวแม่ของฟิลิป ที่เสี่ยงจะให้รวมร่างกับฟิลิปให้ได้เลย ติดตั้งเข้ากับเข็มขัด Accel Driver เมื่อทำการติดตั้งแล้ว Accel ก็จะเปลี่ยนจากร่างสีแดงที่เป็นร่างหลักไปเป็นร่างสีเหลืองก่อน และแป๊บเดียวก็จะเปลี่ยนไปเป็นร่างสีน้ำเงินอย่าง Accel Trial อย่างสมบูรณ์ ซึ่งการแปลงร่างแบบนี้ได้รับต้นแบบมาจากการนับถอยหลังของไฟจราจรของทางญี่ปุ่นที่จากไฟแดงไปเป็นไฟเขียวนั่นเอง จุดเด่นของร่าง Trial นั่นก็คือความเร็ว เมื่อแปลงร่างเป็นร่างนี้แล้ว Accel ก็จะมีสมรรถนะทางด้านความเร็วที่เพิ่มสูงมากยิ่งขึ้น วิ่งอย่างรวดเร็วเทียบเท่ากับไฟ Accel Form เลยทีเดียว ท่าไม้ตาย Maximum Drive ของ Accel ร่าง Trial นั่นก็คือ Machine Gun Spike เป็นการจับเวลาโดย Trial Memory และถีบรัวๆใส่อีกฝ่าย ให้ตายคารัวภายในระยะเวลา 10 วินาที กว่าจะได้ร่าง Accel Trial นี้มาเทโรอิริวต้องได้รับการฝึกฝนเขี้ยวแข็งจากชลาวมาทั้งตอน ถึงจะได้ Trial Memory นี้มาไว้ครอบครองเพื่อไปล้างแค้นเวเทอร์โดพลันที่ฆ่าครอบครัวเขายกครัว และก็ล้างแค้นสำเร็จจนได้ หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรค้างคาแล้วล่ะ จากตำรวจสายล้างแค้นตอนนี้ก็ได้กลายเป็นตำรวจพ่อบ้านใจกล้าที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับอากิโกะผู้เป็นภรรยา และลูกสาวของพวกเขาฮารุนะอย่างมีความสุข เรียกได้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสุขก็จะอยู่ที่นั่น แต่ถ้าไปขัดใจเมียแล้วก็ความสุขก็จะกลายเป็นความชิบหายได้เลยทันทีนะจ๊ะ ลำดับที่ 4 Mask Rider Chaser Mask ง่าย ร่างสุดยอดของชิจิมะโกที่รวมพลังอย่างกระทันหันระหว่างเจ้าตัวกับเชสเพื่อนซี้เข้าไว้ด้วยกัน จนเกิดเป็นร่างเชเซอร์มักที่มีท่อนบนเป็นไรเดอร์มักส่วนท่อนล่างเป็นไรเดอร์เชเซอร์เอาจริงก็ไม่อยากจะนับร่างนี้ว่าเป็นร่างสุดยอดมากเท่าไหร่ แต่ Official เสือกนับ และมาหลังร่างสุดยอดของไดรฟ์อีกด้วย เลยนับรวมมาอยู่ในคลิปนี้ โดยการปรากฏตัวของร่างเชเซอร์มัดนี้ ปรากฏตัวมาครั้งแรกในซีรีส์ Mask Rider Drive ตอนที่ 46 หรือเกือบจะจบซีรีส์กันแล้ว โอ้โห มาช้าชิบหาย ที่ห่างจาก Rider Drive ที่ได้ร่างสุดยอดอย่างไทไทโดรอนในตอนที่ 33 ไปตั้ง 14 กว่าตอน ที่มาการได้ร่างเชสเซอร์มัดนี้มาเกิดจากการที่เชสได้เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยโก ด้วยการระเบิดตัวเองไปพร้อมกับโกไดรฟ์แต่โกไดรฟ์เสือกไม่ตายว่ะ เลยทำให้การตายของเชสเสียเปล่า และโกเสียใจไปอย่างมาก ที่ได้เสียเพื่อนซี้ไป จึงคิดจะล้างแค้นให้กับเชสด้วยการใช้ของดูต่างหน้าอย่างซิกเนลไบของเชสติดตั้งเข้ากับมักไดเวอร์ฮอนาโอแปลงร่างเป็นร่างใหม่อย่างมาสไรเดอร์เชสเซอร์มักเข้าเผชิญหน้ากับโกไดผู้เป็นพ่อของเขา อย่างดุเดือดเลือดพล่าน และจัดการปิดฉากมัน จนตายคาขวานของเชสไปในที่สุด story การได้ที่มาของร่างนี้ก็ถือว่าโคตร epic เลย แต่ดีไซน์ก็น่าสมฉายามักง่ายที่คนไทยตั้งไว้เลยจริงๆ แถมตาแปะอย่างนี้แล้วรูปร่างหน้าตาแทบไม่ต่างอะไรจากร่างแรกเลย เฉดสีดูไม่เข้ากันอีก เดฮิกมักยังดูสมกับเป็น final form ของมักในซีรีส์มากกว่า แต่ก็ยังดีที่ร่างนี้ถูกเอาไปย้อมเป็นร่างพิเศษในภาค VC Next ของมัก อย่างร่างมาสไรเดอร์มักเชสเซอร์ให้ดูดียิ่งขึ้น ดูดีสำหรับคนอื่นไหมไม่รู้ แต่สำหรับผมถือว่าย้อมออกมาได้ดูดีเลยนะ สีน้ำเงินกับสีเงินนี่ match กันสุดๆ ควรเอามาแทนไอ้ร่างเชสเซอร์มักในตอนท้ายของซีรีส์แต่แรกนะเนี่ย ลำดับที่ 5 Mask Rider Brave Legacy Gamer Level 100 ร่างสวมชุดเกราะอัศวินสีขาวสุดสง่าดุจดั่งเทวดา แปลงร่างโดยคุณหมอคากามิฮิโร่ศัลยแพทย์มือหนึ่ง ผู้แดกของหวานเป็นประจำจนเบาหวานจะขึ้นแล้วนะเนี่ย แห่งแก๊งไรเดอร์คุณหมอแผนก CR ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ Mask Rider Ex-Aid ในตอนที่ 37 ปรากฏตัวไล่เลี่ยกันกับ Ex-Aid มุเทคิเกมเมอร์ที่ปรากฏตัวมาก่อนในซีรีส์ตอนที่ 36 หรือห่างกันแค่ 1 ตอนเอง ตรงกันข้ามกับเรื่องเมื่อกี้เยอะเลย ในตอนที่คุณหมอฮีโร่ย้ายค่ายไปอยู่ฝ่ายของดันมาซามุเนะหรือมาสไรเดอร์โคโนสเพื่อที่จะคืนชีพแฟนสาวที่ติดโลกเกมจนตัวสลายไป เขาได้รับทัดเดิลเลกาซี่กาเช็คเพื่อเอาไว้แปลงร่างเป็นร่าง Legacy Gamer บวกอัพเลเวลเป็นเลเวล 100 และถูกมอบหมายให้ไปจัดการพาราโดบัคสเตอร์ของเอมูเพื่อไม่ให้เอมูแปลงร่างเป็นเอ็กเซได้อีกต่อไป แต่ด้วยจรรยาบรรณแพทย์ในฐานะคุณหมอ จึงทำให้เขาเลือกส่วนรวมมากกว่ากี และย้ายข้างกลับมาอยู่ฝ่ายของแก๊งคุณหมออีกครั้ง เพื่อมากระทืบไอคนแพร่เชื้อโรคเกมอย่างโคนอส ที่เป็นคนมอบ Legacy กาแชปมาให้แท้ๆ แต่ดันอกตัญญูมากระทืบกลับซะงั้น แม้ต้องแลกมาด้วยการที่จะคืนชีพซากิแฟนสาวของเขาไม่ได้อีกตลอดกาลเลยก็ตาม เป็นสุดยอดคุณหมอผู้เสียสละกีเพื่อส่วนรวมอย่างแท้จริง ดีไซน์ของเบรฟร่าง Legacy Gamer นี้มาแนวขั้วตรงข้ามกันกับ Brave Fantasy Gamer Level 50 กันเลย แต่ Legacy Gamer มัน Level 100 เพราะฉะนั้น status จึงเหนือกว่า Fantasy Gamer ทุกด้าน 100% skill ความสามารถต่างๆ ก็อัปเกรดมาจากร่างหลักอย่าง Quest Gamer Level 2 ทั้งเวทมนต์ไฟ เวทมนต์น้ำแข็ง เพิ่มเติมมาคือ skill ฟื้นฟู และ skill เสกดาบกาจคอนซอสออกมาหลายเล่ม โจมตีเป็นห่าฝนได้ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับร่าง Legacy Gamer มีไรเดอร์อีกคนที่เคยใช้ร่าง Legacy Gamer มาก่อนหน้าคุณหมอฮีโร่นั่นก็คือ Mask Rider True Brave ปรากฏตัวมาในภาค movie อย่างโชซูเปอร์ฮีโร่ไทเซนซึ่งเป็นเนื้อเรื่องก่อนเข้าองก์ที่ 3 ของซีรีส์ Ex-Aid โดย True Brave ในร่าง Legacy จะมีสถานะเป็นเลเวล 50 เท่าๆกับ Brave ร่างแฟนตาซีเลยสมกับเป็นขั้วตรงข้ามกัน ส่วนบทบาทและที่มาของเขาเป็นมายังไง ก็ไปหาดูกันได้ใน movie โชซูเปอร์ฮีโร่ไทเซนในแอฟฟิเซอร์กันเอาเอง
ขี้เกียจอธิบายแล้วจะไปเล่าตัวอื่นละ
ลำดับที่ 6 Mask Rider Evility Life ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ Mask Rider Revice ในตอนที่ 44 มาหลังจากที่คู่หู Revice and Vice ได้ล่าสุดยอดอย่าง Ultimate Revice ในตอนที่ 38 ร่างนี้เกิดจากการรวมร่างกันระหว่างอิการาชิไดจิมาสไรเดอร์ไลฟ์กับปีศาจในจิตใจของเขาอย่างคังเงโร่มาสไรเดอร์อีวิลโดยการใช้ Perfect Wing White Stamp ที่แปรสภาพมาจาก Holy Wing White Stamp ติดตั้งเข้ากับ Two Side Driver ในการแปลงร่าง เอ้ยไม่ใช่สิ ในการรวมร่างต่างหาก ที่มาการได้ร่างนี้หลายๆคนที่เคยดูเรื่องนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปรอดูกันในซีรีส์ Mask Rider Revice ภาคไทย ในรายการการ์ตูนดังสุดสัปดาห์กันเอาเอง
ใกล้ถึงตอนเปิดตัวร่างนี้แล้วขี้เกียจอธิบายเดี๋ยว spoil
Evility Life ดีไซน์เรียกได้ว่าเป็น Holy Life เวอร์ชันอัปเกรดดีๆนี่เอง แถมพลังความสามารถก็อัปเกรดมาจากร่างข้างอย่าง Holy Life บวกกับผสมผสานกันระหว่าง skill ของ Life กับ Evil ได้ไปอย่างดี สามารถใช้ Two Side Driver ทั้งหมดปืน Life กัน และโหมดดาบ Evil Blade พร้อมกัน ไม่ต้องเปลี่ยนร่างไปเป็น Life หรือ Evil สลับกันไปมาเพื่อใช้อาวุธโหมดนั้นๆให้เสียเวลา และด้วยร่างนี้อัปเกรดมาจากร่าง Holy Life จึงสามารถกางปีกเหมือน Holy Life ได้
และจะติดผ้าคลุมไว้ทำไมเนี่ยนึกว่าแปลสภาพเป็นปีกได้แต่แยกกันซะงั้น
สรุปง่ายๆ เป็นร่างที่มีความสามารถของทั้งสามร่าง Life Evil Holy Life ไว้ในร่างเดียว เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว
เอาจริงๆ ตอนเปิดตัว Holy Life ในกลางเรื่องซีรีส์ Revice ควรเอา Ability Life มาเปิดตัวแทนร่าง Holy Life มากกว่านะเนี่ย
เพราะไอ้มุกรวมสองบุคลิกไว้เป็นหนึ่งเดียวกันมาเป็นของตายตัวสำหรับตัวละครแนวสองบุคลิกอยู่แล้ว แต่ทีมงานก็เพิ่งมาคิดได้ว่าควรจะมีร่างนี้แต่แรก จึงต้องแก้เนื้อเรื่องใหม่ซะเป็นอย่างที่เราเห็นนี่นี่แหละครับ ลำดับที่7 มาสค์ไรเดอร์ไทคูนบูจินซอส ร่างที่สวมชุดเกราะสีดำลายเขียวสุดเท่ ในธีมซามูไรยุคเซนโกกุนี้เป็นร่างสุดยอดของไทคูนที่ปรากฏตัวมาเป็นเงาด้านมืดในช่วงท้ายของซีรีส์มาสค์ไรเดอร์กีสในตอนที่ 40 และเปิดตัวมาอย่างเป็นทางการในตอนที่ 41 ปรากฏตัวไล่เลี่ยกันกับมาสค์ไรเดอร์กีสไนที่ปรากฏตัวไปก่อนในซีรีส์ตอนที่ 38 ห่างกันแค่ 2 ตอนเป็นรองเอ็กเซกับเบรฟได้เลย คนแปลงร่างยังคงเป็นซากุระอิเควะแต่จะไม่ใช่เควะคนเดิม เพราะหลังจากที่สูญเสียพี่สาวแท้ๆที่เป็นครอบครัวเพียงคนเดียว และเป็นคนสุดท้ายของเขาไป เขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน แต่ยังคงเป้าหมายเดิมไว้ เลยไปขอพรขอพลังจากซึมูริว่าที่เทพีแห่งการสั่งสร้างคนต่อไป เลยได้บูจินซอสบัคเคอร์บัคเคอร์สุดโหดนี้มาทำการติดตั้งเข้ากับเดไซไดเวอร์เพื่อทำการแปลงร่างเป็นมอสไรเดอร์ไทคูนบูจินซอสนายพลสีดำสุดโฉดที่มีความยุติธรรมอันบิดเบี้ยว ที่มีพลังในการเสริมบุคลิกภาพด้านมืดให้ดูเด่นชัด และแข็งแกร่งยิ่งขึ้น มีอาวุธประจำตัวนั่นก็คือ ดาบบูจิน ดาบรูปแบบคาตานะที่จะคอยฟาดฟันศัตรูที่คิดจะมาขัดขวางอุดมการณ์ของเขาให้สิ้นซาก และเมื่อมีพลังของบูจินซอฟบัคเคอร์มาช่วยเสริมพลัง ก็จะมีการฟาดฟันที่แม่นยำยิ่งขึ้น และในส่วนบูจินซอฟบัคเคอร์ฝั่งบูจินก็ยังสามารถนำไปจับคู่กับบัคเคอร์ชิ้นอื่นๆ เพื่อแปลงร่างเป็นร่างต่างๆ เช่นไทคูนบูจินบูสและไทคูนบูจินมอนสเตอร์ จากที่เก่งโหดโคตรๆอยู่แล้วก็ยิ่งโคตรโหดมากขึ้นกว่าเดิม ในส่วนของตัวบูจินซอสบัคเคอร์ที่ช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพให้เด่นชัดยิ่งขึ้น หรือทำให้บุคลิกด้านนั้นเก่งยิ่งขึ้น ยังไม่มีบอกแน่ชัดว่านอกจากช่วยเสริมสร้างบุคลิกด้านมืดแล้ว ยังช่วยเสริมสร้างบุคลิกด้านสว่างให้เด่นชัดยิ่งขึ้น หรือเก่งยิ่งขึ้นหรือเปล่า ต้องมารอดูหลังจากที่เควะกลับใจในช่วงโค้งสุดท้ายของเนื้อเรื่องแล้วล่ะครับ แต่ถ้าตามธรรมเนียมไรเดอร์ที่ได้ร่างใหม่มาสักพัก ช่วงนี้หมดโควต้าโชว์ความเทพไปเรียบร้อยแล้วล่ะ ลำดับที่ 8 มาแบบแพ็คคู่กันไปเลย Mask Rider DN Complete Form และ Mask Rider Gatack Hyper Form ที่เอาสองตัวนี้มาปิดท้ายก็เพราะว่าสองร่างนี้ปรากฏตัวมาหลังร่างสุดยอดพระเอกนั่นแหละ แต่จะไม่ปรากฏตัวมาในซีรีส์แต่มาในภาคพิเศษแทน โดยเริ่มจากมาสค์ไรเดอร์กาแท็กไฮเปอร์ฟอร์มกันก่อน แปลงร่างโดยคากามิอาราตะ คนธรรมดาในดงคนที่ไม่ธรรมดา ที่ใช้ไอเทมสุดเทพจากอนาคตอย่างไฮเปอร์เซตเตอร์ในการแปลงร่างเหมือนกับของพี่แค่เทนโดเลย โดยกาแท็กร่างไฮเปอร์ฟอร์มปรากฏตัวครั้งแรกใน Mask Rider Kabuto Hyper Battle DVD ภาคตลกเอาฮาของเทเลบีประจำซีรีส์คาบุโตะซึ่งภาคนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลังจากที่พี่เทพเทนโดได้ร่างไฮเปอร์คาบุโตะไปในซีรีส์ตอนที่ 34 นั่นแหละ ความสามารถของกาแท็กไฮเปอร์ฟอร์มหรือจะเรียกว่าไฮเปอร์กาแท็ก
ก็ได้นะเรียกง่ายกว่า
จะเหมือนกับไฮเปอร์คาบุโตะทุกประการเลย โดยเฉพาะการใช้ไฮเปอร์คอปอัพต่างกันเพียงแค่กาแท็กตอนใช้ไฮเปอร์คอปอัพรูปร่างหน้าตาจะเปลี่ยนไปจากตอนเป็นร่างไฮเปอร์ปกติแค่ส่วนอกเท่านั้น ที่เหลือเหมือนเดิม แต่ของคาบุโตะนี่เปลี่ยนไปทุกส่วนเลย ในส่วนของด้านดีไซน์ร่างนี้ แล้วแต่คนจะชอบแล้วกันนะ บางคนก็มองว่ากาแท็กร่างนี้เท่ดีสำหรับผมก็มองว่าเท่เหมือนกัน พอยืนคู่กับไฮเปอร์คาบุโตะแล้ว ดู best match พอสมควร แต่มันก็ยังไม่สุดเท่าไหร่ มันเปลี่ยนไปจากร่างแรกแค่ส่วนเกาะกับส่วนเขาเอง จะดีกว่านี้ถ้าติดตั้งปีกปลอกแขนและปลอกขา แบบเดียวกันกับของไฮเปอร์คาบุโตะเข้าไปด้วย จะดูทัดเทียมกันมากเลย
ก็ช่วยไม่ได้นะผมมาแค่ภาคเดียวเลยลงทุนมาแค่นี้
แล้วมาปิดท้ายคลิปนี้กันด้วย Mask Rider DN Complete Form ร่างสุดยอดของ DN หรือไคโตะไดคิ จอมโจรหัวขโมยข้ามโลก ปรากฏตัวครั้งแรกใน Movie Super Den-O Trilogy Episode Yellow สมบัติสุดท้ายของโจรสลัด DN ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องหลังจบซีรีส์ Mask Rider Decade ไปแล้ว
มาหลังจบอย่างนี้แน่นอนว่าต้องมาหลัง
Decade Complete Form ที่เปิดตัวไปในซีรีส์ตอนที่ 21
เรียกได้ว่า
ห่างกันข้ามเรื่องข้ามปีกันไปเลย ที่มาการได้ร่างนี้ก็มาแบบงงๆหน่อย เมื่อตำรวจกาลเวลาคุโรซากิอิจิโกะ
เฮ้ย ไม่ใช่ละ
คุโรซากิเรจิ ได้มอบเคทัสสีฟ้าที่มีพลังของเหล่าดาร์คไรเดอร์จาก The Movie ภาคต่างๆ ตั้งแต่ G4 จาก Movie Project G4 จนมาถึง Skull จาก Movie Taisen 2010 ให้กับ DN เพื่อเอาไว้ใช้ต่อกรกับ Eve Imagine เทียมที่คลุ้มคลั่งกลายเป็น Mask Rider G Den O ซะเอง จนเกิดออกมาเป็น DN Complete Form ที่รวมพลังของเหล่า Dark Rider ทั้ง 8 ตนจาก 8 Movie เข้าไว้ด้วยกันสามารถ summon เหล่า Dark Rider ดังกล่าว เพื่อมารวมปล่อยท่าไม้ตายโจมตีใส่ศัตรูจนตายคาที่และความสามารถอื่นๆ ยังไม่เปิดเผย แต่คิดว่าน่าจะคล้ายๆ Decade Complete ทุกประการนั่นแหละ
แค่เปลี่ยนจากใช้พลังไรเดอร์ตัวเอกไปเป็นตัวร้าย
แต่ก็น่าเสียดายที่ DN Complete Form จาก Movie Episode Yellow และกาแท็ก Hyper Form จากภาคพิเศษ Hyper DVD
ปรากฏตัวมาแค่ครั้งเดียวและไม่โผล่มาอีกเลยตลอดกว่า 10 ปีที่ผ่านมา ป่านนี้สภาพชุดคงจะเสื่อมไปตามกาลเวลาคาห้องเก็บชาแล้วมั้งเนี่ย คงไม่น่าเอาออกมาให้พวกเราเห็นเป็นบุญตาอีกครั้งแล้วล่ะ
ช่างน่าเสียดายเลยจริงๆ และนี่ก็คือเหล่าไรเดอร์พระรองที่เปิดตัวร่างสุดยอดมาทีหลังพระเอกทั้ง 7 คนในซีรีส์และอีก 2 คนใน movie และภาคพิเศษนี้
พระรองส่วนใหญ่เปิดตัวร่างสุดยอดมาก่อนพระเอก แต่พวกนี้มาแปลกเปิดตัวทีหลังพระเอกแม่งเลย
เหตุผลที่มาทีหลังก็แล้วแต่บุคคลกันไป เป็นไงกันบ้างครับสำหรับประวัติศาสตร์แห่งไดโทคุในคลิปนี้
สนุกกันไหมคงไม่สนุกหรอกมั้งถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์และข่าวสารเกี่ยวกับวงการการ์ตูนกันด้วยนะครับ และอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยล่ะ ช่วงนี้อาจจะทำคลิปน้อยหน่อย เพราะติดการ์ตูน ติดซีรีส์บวกกับความขี้เกียจถามหาตลอดอะไรก็ว่ากันไป
แต่ใดๆก็จะยังทำช่องนี้กันต่อไปนะงั้นก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
ที่ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเมื่อไหร่กันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you again.